เสียบยังวะ ยังไม่เสียบ โอ้ no ให้ตายเถอะแฮร์รี่ ไม่ มันจะมีใครเรียวได้แบบ งง เอฟฉันว่าได้แล้วนะ ได้แหละ ขออนุญาตเช็คก่อน มีใครแอบมาดู ดูได้ดูได้ไม่มีปัญหาไม่ว่าอะไร ใครอยากมาดูก็รีบมาดูนะ ดูได้ไม่มีปัญหาไม่ว่าอะไร ไม่ว่าอะไรเลย อยากดูก็มาดู <laughs> ตอนแรกว่าจะใส่เป็นอะไรนะ เป็นหูฟัง หูฟังหน่อยแต่ลืมไปไม่มีหัวแจ็คมาเอ้ย จริงใส่นี่อะมันน่ารักอยู่เนี่ย ใส่ได้ไหม ไม่เอาอะ ตลก ไม่ใส่ดีกว่า ชึบ ช้าช้าช้า ได้ไหม โอ้โหตลก เสียงโคตรชัด ไปไปไปเริ่มเกมเลย อย่าให้นาน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวขอทดสอบระบบเสียงก่อน เราจะต้องเปิดเพลงก่อน ไหนลองดูก่อน อะเพลงนี้ก่อนเพลงนี้เพลงนี้ กูร้องได้เพลงเดียวแหละไอ้บ้าเอ้ย ห้ามนะ ห้ามมาดีเลยไม่ได้นะ ไม่
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม FPS Free to Play ที่กระแสมาแรงที่สุดจะเป็นเกมอะไรไปไม่ได้นอกจาก The Final เป็นเกมฟรี
ไปดูซิดูซิ Yeah, on the drama. What? 지금지 세 blue, cause I go big big bad this do. 내가 눈 눈에 비친 toxic. 나 방금은 난 교수. Hold up, what? Oh my god, you said what? 터졌나? You better watch out. 오랜만에 가사 boom. 다리 가까이 있어 room. พอ On the drama. เออโคตรเท่พอแล้วไปเรา move on แต่เสียงมันก็จะเก็บได้ไม่ได้บ้างเสียงมันจะขาดขาดหายหายอ๋อกูแล้วกูเปิดพัดลมฉันก็ไม่เข้าใจทำไมช่วงเสียงของการเก็บ ช่วงเสียงเวลาที่มันเก็บเพลงมันทำไมเสียงมันหายวะ One two it's time to go 후회 없어 난 무슨 난 깨버려지 난 따라서 지루 세상을 두드려 움직여 yeah I'm coming. I bring out the drama ma, ma, ma. I bring drama ma, ma, ma. With my girls in the back, girls in the back, drama drama ma, ma, ma. Break drama ma, ma. อ้าว With my words in the back 너와 함께 하는 drama. You know I'm savage 거침없는 badass 나는 do not sandry 같은 여자 속에 เอามันเล่นแล้วเนี่ยเนี่ยมันเปิด OBS มันเล่นไม่ได้เลยอะโอ้ยไฟดูดด้วยชิบหายแล้วไงตรงไหนไฟดูดวะ